ลุยกันต่อกับภารกิจตามหาแม่ให้พี่หนึ่ง หลังจากที่เราได้เบอร์โทรของคนที่ใช้นามสกุลเดียวกับแม่สุพิษขันแก้วมาแล้ว จนนาทีนี้ก็ยังไร้การตอบรับ อีเต้ยอีจันก็ยังไม่ท้อนะครับ พยายามโทรอย่างต่อเนื่อง โทรอย่างมีความหวัง เพราะนั่นเป็นทางเดียวที่ทำได้ในนาทีนี้จริงๆ โทรหาเบอร์แม่สุภาพรจนในที่สุดเธอก็รับสาย
สวัสดีครับ
ฮัลโหล ครับ
สวัส
โดนตัดสายทิ้ง เหมือนประตูแห่งความหวังปิดใส่หน้าอย่างจังเลยนะครับ ยุคนี้มิจฉาชีพมันเยอะ ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆว่าอีเต้ยทำงานยากขึ้นมากๆครับ ตอนนี้ทีมงานตัดสินใจกดโทรหาคุณแม่สุภาพรอีกครั้งครับ และความโชคดีคือปลายทางยอมใจอ่อน กดรับเบอร์แปลกเบอร์นี้อีกครั้ง ครั้งนี้เราต้องยื้อแม่สุภาพรให้ได้นะครับ เพื่อเล่าสิ่งที่เราตั้งใจมาตามหา
สวัสดีครับแม่น้อย
อ๋อ นี่อย่างครับ
แม่ครับผมจือเต้ยเนอะ ผมเป็นรายการโต้ยหาคนตีเปิ่นพลัดพรากจากกันนะครับแม่พอดีผมได้เบอร์แม่มาจาก ลูกสาวลูกของปี้สาวกำนัน
อ๋อจ้ะ
ครับผมแม่คือเจ๊อี้มีลูกชายคนหนึ่งอ่ะเปิ่นจะโต้ยหาแม่ครับผมแล้วก็ในใบเกิดเขาเนี่ยระบุว่าแม่เปิ่นเนี่ยจื่อสุพิษขันแก้วอีนะครับผม
เออมันอยู่กรุงเทพอ่ะ
กะ
ตอนนี้ฟ้าเปิดทางแล้วครับ แม่สุภาพรพี่สาวแท้ๆของแม่สุพิษให้ข้อมูลกับเราครับว่า ตอนนี้แม่สุพิษไปอยู่กรุงเทพย่านสายไหม ได้ข้อมูลเท่านี้เราก็รู้ได้เลยครับว่าปลายทางต้องเจอแม่ของพี่หนึ่งแน่ๆ ทีมงานรีบบึ่งรถไปคุยกับแม่สุภาพรทันที เมื่อไปถึงเราเล่าถึงวัตถุประสงค์การมาของทีมงานให้แม่สุภาพรฟังอีกครั้ง จากนั้นเราจึงได้คำตอบพิกัดของแม่สุพิษในตอนนี้ครับ
แกเคยพามานี่
รอ
ตอนเล็กๆครั้งหนึ่งหลายปีแล้ว
กะ
แต่แม่แกอยู่แถว
35 ปี
บางใหญ่แถวหมู่บ้านมนารมอ่ะ
บางใหญ่ หมู่บ้านมนารม
แล้วก็มาอยู่ตังสายไหม
สายไหมคือข้อมูลล่าสุดที่แม่สุภาพรรู้ว่าแม่สุพิษอยู่ที่นั่น แต่ให้ชัวร์ 100% จะเป็นพี่บัวครับ ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานสาวของแม่สุพิษ ตอนนี้แม่สุภาพรอาสาที่จะปั่นจักรยานเข้าไปตามพี่บัวเพื่อมาให้ข้อมูลที่ชัดเจนกับทีมงาน รอไม่นานนัก เราก็ได้คุยกับพี่บัวครับ
ที่ติดต่อกันอยู่ตลอดใช่ไหม
ช่วงนี้มันไม่ได้ติดต่อกันน่าจะประมาณ2 ปีแล้วแหละ
อู้2 ปีแล้วเหรอครับ
แต่ว่ายังพอติดต่ออีกคนหนึ่งอยู่อีกคนหนึ่งนี่จะเป็นสุพิน
พี่ สุพินคือ
คือน่าจะเป็นพี่สาว
พี่สาวสุพิษเหรอครับผม
ค่ะ
พี่เคยรู้เรื่องราวว่าพี่สุพิษเคยมีลูกเหรอ
เคยได้ยินอยู่เคยได้ยิน แต่เราก็เคยถามเหมือนกันนะว่าเขามีลูกแล้วเขาลูกเขาอยู่ไหนแต่ว่าไม่ได้ระบุว่าอยู่ที่ไหน
แล้ว เออ อย่างนี้เรามีเบอร์ติดต่อพี่สุพิษไหม
มีของน้องสาวเขาของพี่สาวเขาอ่ะ
พี่สาวเขาอะเหรอครับ
มีแต่ทางไลน์นะ
อ๋อทางไลน์เหรอครับ
เดี๋ยวลองโทร
ได้ได้ได้ รบกวนพี่หน่อยนะ
คนที่ซื้อแว่นเนี่ยที่เป็นพี่สาวเนี่ยเพื่อนจะโทรหาปีของกรรมเลยเพราะว่าตอนนี้เพิ่นอยู่พังงา
ครับผม พี่ปิ๊ก โอ้
นักปีกับ
พังงาเลยกะ
ก็
โอ้
นวดไปนวดอยู่พังงา
ไปนวดอยู่พังงา
ก็ไปเลิกกับแฟนใหม่ก็
โอ้ไปอยู่พังงา
หมายถึงแม่พิษอะนะ
แม่ไม่
ใช่
แม่ปิ๊กเขาชื่อปิ๊กเออ
ชื่อปริก
พี่บัวยกหูหาคนชื่อแว่นอีกต่อ เพื่อให้เขาติดต่อแม่สุพิษให้ครับ สุดท้ายบทสรุปของเคสนี้จะเป็นยังไง ต้องรอพี่แว่นโทรกลับมาบอกพี่บัว และพี่บัวจะติดต่อกลับมาบอกเราครับว่า แม่สุพิษให้คำตอบกับความหวังของพี่หนึ่งยังไง
น้าแว่นนี่เป็นพี่สาว
น้าแว่นจะโทรถามแม่ปิ๊ก
น้าปิ๊กเออ
ว่าโอเคก็ถ้าโอเคหรือบ่โอเคก็ เต้ยจะฮู้แหมกำหนึ่งอีแม่นก็ถ้าบอกโอ้ถ้าบ่โอเคเอ้ยอันเต้ยฝากบอกเจอีครับผมลูกใจเปิ้นนะ ฝากเต้ยมาบอกว่าถ้าสมมุติว่าแม่บ่ยอมรับ หรือบ่อยากเจอแต่ขอหูใบเดียว แค่อยากเห็นหน้าแม่ หูเฮือกำเนิด
ผมอยากเห็นหน้าแม่แค่นั้นครับเขาให้กำหนดผมมาผมอยากเห็นแค่นั้นเองรูปใบเดียวผมไม่เคยเห็น ผมตายไปเนี่ยผมได้บอกเทวดายมบาลถูกว่า นี่คือแม่ผม
นี่เต้ยมีหูปลูกใจเปิ่นไว้ตัวนะ
เออลองให้พี่เขาดูดิเพราะว่าเมื่อกี้ฝั่งแม่น้อยดูละ เนี่ย
อันนี้เป็นอยู่ไหนเหรอ
ตอนนี้อยู่ชัยนาทอยู่กับเมียเปิ้น ตอนแรกเขาบอกว่า เขายังบอกกล้าตามหาเตือเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยเขาบอกพร้อม แต่ว่าณวันเนี้ยถ้าแม่ได้ดีไปแล้วเนี่ยถ้าแม่จะบ่ยุ่งกับเขาก็โอเคเขาบอกอีแต่ว่าถ้า
แม่บ่ยุ่งค่ะบ่ยุ่งแน่นอน
แม่บ่ยุ่งแน่นอนครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าแม่แบบมีขอห้อมป้าแม่ไปดูแลโอเคอันวันนี้เต้ยรบกวนปีเตอร์เนอร์พี่บัวได้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวยังไงขออนุญาตโทรมาติดตามหน่อยเนอร์ครับผม
ได้ 24 ชั่วโมงนะคะ
โอ้โห
นี
ขอบคุณมากเลยครับ
่ รอข่าวดีจากพี่เหมือนกันนะ
เพราะว่ารอจากน้าคนนี้ก่อนว่าเปิ้นโอเค
อ๋อ
ได้
โอเคขอให้เป็นข่าวดี
ครับผม ครับผมลาละครับสวัสดีครับ
จากนี้คือรอคำตอบจากแม่ หากเธอรู้ว่ามีลูกชายชื่อหนึ่งมาตามหา เธอจะมีคำตอบแบบไหนนะครับ เรารอคำตอบไม่นานนัก เช้าวันรุ่งขึ้นก็มีข่าวดีจากปลายสายสายหนึ่ง นั่นก็คือแม่สุพิษครับ เธอติดต่อกลับมาหาทางรายการ และบอกกับเราว่า เธอรู้เรื่องว่าลูกชายมาตามหาแล้ว เธอเองก็ดีใจมากๆเหมือนกันแต่ตอนนี้แม่ทำงานอยู่ที่ภาคใต้ด้วยภาระหน้าที่จึงยังไม่พร้อมมาเจอลูกในทันทีและออกรายการในตอนนี้ครับแกจึงขอเบอร์ลูกชายไว้เพื่อติดต่อกันจนกว่าจะได้พบหน้า และหลังจากนั้นไม่ทันข้ามวันพี่หนึ่งก็ติดต่อโทรมาขอบคุณรายการใหญ่เลยครับว่าได้เปิดใจคุยกับแม่แล้วล่ะแม้จะยังไม่ทันได้เจอตัวเป็นๆแต่ก็ได้ยินเสียงได้เห็นภาพเคลื่อนไหวของแม่ผ่านทางออนไลน์แล้วล่ะ
แต่ก็คุยกันทุกวันครับน้องก็คุยกันทุกวัน
อืม ได้วิดีโอคอลไหมคะหรือว่าเราแค่โทรเบอร์อย่างเดียวเลย
ครับ โทรวิดีโอคอลครับเพราะคุยทางไลน์ครับ
อ๋อ อ๋อแต่ก็จะได้เจอได้เห็นคุณหน้าคุณแม่แล้วเนาะ
ครับ ครับเห็นหน้าน้องเห็นหน้าแม่เห็นหน้าพ่อเลี้ยงหมดแล้วครับ
อืม เหมือนเราไหมคะหรือว่าเหมือนใคร
ครับแต่เขาก็ดีเนาะ มันก็มีส่วนครับ
อืมมีเค้าโครงเนาะ
มันผมมีรูปอยู่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะครั้งแรกที่ได้คุยกับคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างอะคะ
โอ้ก็ดีใจครับก็มันก็ดีใจครับเพราะมันไม่เคยเจอตอนที่เจอคุยครั้งแรกผมอยู่ในตลาดแล้วผมต้อง
ดีใจ
หันหน้าเข้ากำแพงครับ
<chuckles> อืม
แม่เขาก็บอกกับน้องบอกกับทางพ่อเลี้ยงว่าเคยมีผมแต่เขาจำชื่อผมไม่ได้นั่นเขาจำแต่ชื่อได้แต่
อ๋อคุณแม่จำไม่ได้
ไม่มีที่อยู่เพราะที่อยู่เขาที่ว่าใบเกิดใบอะไรผมอยู่ที่ป้าหมดก็จะมาได้
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่ได้เจอคุณแม่ใช่ไหมคะ
ยังครับพ่อแม่เขาจะมาทีเดียวเลยครับ
โอ้มาทีเดียวเลย
ครับแต่ว่าน่าจะเป็นวัน กลางเดือนนี้ครับผมจะขึ้นไปหาน้องสาวที่กรุงเทพครับเดี๋ยวก็พ่อแม่เขาก็ขึ้นมาบวชที่ผมบอกครับ วันที่10ครับ
อ๋อมิถุนายนนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับขอบคุณทางรายการมากกว่าครับผม
ค่ะดีใจด้วยค่ะ
ครับที่ทำให้มันที่ทำให้ที่ว่าที่มันหายไปมันเต็มขึ้นแล้วครับ
พี่หนึ่ง โอ้ยมันเติมเต็มขึ้นเนาะ
จาก 4ห้องที่ มันหายไปห้อง2ห้องนี้มันก็เต็มขึ้นแล้ว
สิ่งที่ตั้งใจไว้ทันทีที่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เขาจะบวชให้แม่ครับฤกษ์งามยามดีคือเดือนมิถุนายน 2566 ที่จะมาถึงนี้ แล้วแม่สุพิษก็จะเดินทางมาร่วมงานบุญใหญ่ครั้งนี้ที่ลูกชายตั้งใจมากๆครับ ยินดีและอนุโมทนาบุญกับพี่หนึ่งด้วยนะครับ และพบกันวันที่พบหน้าแม่ที่งานบวชนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า